งานนี้ภูมิใจไทยทำหล่อจะโดนเขี่ยออกจากรัฐบาลอยู่แล้ว รีบกระโดดออกจากพรรคเพื่อไทยทันที แล้วก็อ้างว่าคลิปหลุดนี่แหละทำให้เราต้องประกาศลาออก คิดว่าพอพรรคภูมิใจไทยออกมาปุ๊บพรรครวมไทยสร้างชาติต้องตามมาติดๆแต่ที่ไหนได้พรรครวมไทยสร้างชาติเกาะเก้าอี้แน่นพรรคประชาธิปัตย์ไม่ต้องพูดถึงอ้าวแล้วพรรคชาติไทยพัฒนาล่ะทำยังไงก็เหมือนกันละครับทุกคนทำเพื่อประเทศชาติเพื่อประชาชนกันทั้งนั้นทำเพื่อปกป้องชายแดนกันทั้งนั้น แต่ตอนก่อนหน้านั้นเราก็ประกาศเป็นมั่นเป็นเหมาะเอาละครับเดี๋ยวเพื่อนๆจะรู้ว่าความรักชาติของพวกเขาเนี่ยเป็นกันยังไงผีตายเห็บกระโดดใครหลุดใครหนีใครยืนอยู่ท่ามกลางซากปรักหักพังของรัฐบาลแล้วก็แบกตะแบงกันต่อไปมันไม่ใช่แค่คลิปหลุดครับแต่มันคือเสียงที่เขย่ารัฐบาลทั้งหลังมันไม่ใช่แค่ใครลาออกแต่มันคือ ศึกหักหลังกลางพรรคร่วมและมันไม่ใช่แค่เกมการเมืองธรรมดาแต่มันคือการทดสอบอำนาจท่ามกลางสงครามของความชอบธรรมตรงนี้คือสิ่งที่ประชาชนที่มีสติจะคิดได้เองว่าพวกนี้รักประเทศชาติหรือรักตำแหน่งของตัวเองด่านแรกเลยนะครับเคลียร์รัฐบาลบอกว่าเคลียร์พรรคร่วมรัฐบาลพรรครวมไทยสร้างชาติบอกว่าเดี๋ยวจะต้องเคลียร์คืนคลิปหลุดนั่นแหละครับไม่ใช่แค่เรื่องฉาวแต่มันคือสัญญาณว่ารัฐบาลเนี่ยเลือกเคลียร์กับใครก่อนรู้ไหมครับเขาเคลียร์กับอ่าพรรคร่วมหรือว่าเคลียร์กับใครไม่ใช่หรอกครับเขาไม่ได้เคลียร์กับพรรคร่วมแต่ไปเคลียร์กับทหารก่อนเลยกลัวรัฐประหารใช่ไหมล่ะ ก็สงสัยอาจจะใช่นะไม่ต้องสงสัยหรอกครับถ้าเคลียร์ทหารได้ปุ๊บพรรครวมไทยสร้างชาติน่ะไม่ไปไหนแน่นอนเมื่อเคลียร์กับทหารเรียบร้อย นายกก็รีบตั้งท่าประกาศเสียงดังว่า กูไม่ออกกูไม่ยุบสภาแต่จุดเปราะบางกลับอยู่ตรงที่เสียงเสียงในสภาที่มันกำลังจะพร่องมันจะปริ่มน้ำเมื่อภูมิใจไทยเนี่ยโกรธจัดยื่นใบลาออกเอาละวะมันอย่างนี้แหละการล่มสลายของรัฐบาลเริ่มต้นแล้วพอมาถึงช่วงผีตายเห็บกระโดดพอภูมิใจไทยลาออกเท่านั้นแหละครับวงของพรรคร่วมก็แตกกระจายเหมือนเห็บโดนไฟพรรคอื่นนี่เริ่มลังเลกูจะตามไปดีไหมวะกูจะตามดีไหมวะ เดี๋ยวต้องต่อรองก่อนสุดท้ายพอเคลียร์ทหารได้เท่านั้นแหละครับตอนแรกๆเนี่ยใครๆก็คิดว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยพรรคร่วมจะหนีเหมือนโดนผีหลอกแต่มันกลับพลิกล็อกเรียบร้อยครับยี่สิบสี่ชั่วโมงผ่านไปพรรคที่เคยทำท่าจะถอนตัวทยอยออกมายิ้มแล้วบอกว่ายังอยู่ดีครับพี่อยู่กับรัฐบาลครับคือเรื่องสำคัญตรงมันมีอยู่ที่ว่าถ้าเกิดพรรครวมไทยสร้างชาติไม่มีมติออกมาเนี่ย ก็ยังไม่เท่าไหร่หน้าหน้าด้านแบบพรรคประชาธิปัตย์ไปตั้งแต่แรกกันจบแต่ไม่ครับแหมทำทีว่าถ้าอุ๊งอิ๊งไม่ลาออกนะไม่ไม่ยอมร่วมรัฐบาลจะถอนตัวออกแน่นอนต้องให้ชัยเกษมหรือคนอื่นมาเป็นแทนสุดท้ายเป็นไงครับ <laughs> เพราะไม่เขาไม่ยอมลาออกเขาไม่เปลี่ยนคนอื่นมาแทนถอนตัวไหมไม่ถอนครับถอนขนจักรแล้แทนไปก่อนเขาเรียกว่าเอาติดเก้าอี้เก้าอี้เนี่ยมันล่อใจกันทุกคนพูดกันตรงๆไม่ใช่แค่เรื่องอุดมการณ์แน่นอนแต่มันคือตำแหน่งว่างอยู่แปดกระทรวงกันเลยทีเดียวใช่ไหมครับดังภูมิใจไทยน่ะลาออกไปเพื่อไทยก็แจกจ่ายตำแหน่งให้พรรคร่วมแจกจ่ายกันใหม่แบบเนียนๆซึ่งพรรคร่วมก็ทำท่ายึกยักยึกยักพอได้ตำแหน่งตามที่ต้องการไปเรียกว่า <laughs> ยิ้มหวานครับก็คิดวาทกรรมใหม่เราจะต้องต่อสู้กับอริราชศัตรูตอนนี้จะทำให้บ้านเมืองแตกแยกไม่ได้คือมันไม่ใช่เกี่ยวกับบ้านเมืองแตกแยก เกี่ยวกับความถูกต้องของบ้านเมืองคนที่ไม่มีคุณภาพไม่มีคุณวุฒิไม่มีวุฒิภาวะในการบริหารบ้านเมืองโดยเฉพาะ ตระกูลชินวัตรแล้วก็พรรคเพื่อไทยเนี่ยไม่มีทางที่จะเอาอะไรไปต่อรองกับฮุนเซนหรือกัมพูชาได้เลยเพราะว่าความลับเบื้องลึกเบื้องหลังอ่ะของพรรคเพื่อไทยของตระกูลชินวัตรน่ะมันเรียกว่า มันเต็มเต็มกระเป๋าของฮุนเซนจะควักอะไรออกมาเมื่อไหร่คลิปส่งคลิปเสียงน่ะไม่ว่าจะอาจจะลามไปถึงเรื่องหนึ่งหนึ่งสองซะด้วยซ้ำถ้าเกิดเปิดออกมาแล้วก็ ทำยังไงนะครับแล้วพรรครวมไทยสร้างชาติเนี่ยปกป้องสถาบันรักสถาบันรักความ ยุติธรรมเป็นยังไงครับอ่าก็รักเก้าอี้มากกว่าไงอืมตูดใครที่เคยจะกระเด้งจากเก้าอี้ก็เลยถอนออกไม่ได้ครับถอนไม่ขึ้นเหมือนใช้กาวตาช้างติดซะยังไงอย่างนั้นเลยเสียงพอไหมล่ะครับอันนี้ก็น่าสงสัยรัฐบาลเขาก็เริ่มนับเลขกันแล้วนะครับหนึ่ง สอง สามใครวะยี่สิบสี่ประมาณสองร้อยหกสิบสามวะใครอยู่ใครไปพอภูมิใจไทยออกไปเท่านั้นเขาก็เริ่มประกาศเลยว่าอยู่ประมาณสองร้อยหกสิบสามบวกบวกฮะคุณไผ่ลิกก็ออกมาแล้วเดี๋ยวระวังตัวให้ดีเถอะไอ้แท้งเดี๋ยวคนในพรรคแกเนี่ยออกมาตรงนี้แน่พูดมาหลายครั้งแล้วนะครับ คนที่อยู่ในพรรคประชาชนที่เหลืออยู่ถ้าหัวใจของพวกคุณ มีอ่าเรียกว่ามีความยางอายอยู่บ้างแล้วก็ ก็เตรียมตัวนะครับไม่ใช่เตรียมตัวออกมานะเตรียมตัวสู้กับแรงกดดันเพราะว่าคุณจะต้องอยู่เพื่อประชาชนเท่านั้นเลขหนึ่งสองหกสามเนี่ยมาจากไหนก็คงจะต้องมีงูเห่าบ้างนะครับสัมภเวสีทางการเมืองบ้างนะนะ เพื่ออ่าให้โหวตในสภาเนี่ยผ่านฉลุยเพราะตอนนี้ทหารไม่ค้านพรรคร่วมไม่หนีเหลือแต่เสียงประชาชนนั่นแหละครับที่ว่าจะปกขึ้นได้ไหมแปดกระทรวงเพื่อแลกกับชีวิตรัฐบาลสรุปง่ายๆภูมิใจไทยออกไปพรรคร่วมก็รับเก้าอี้รัฐบาลอยู่ต่อแต่อายุจะยืนไหมล่ะครับตอนนี้เสียงในสภาเนี่ย ก็พอแบบหายใจหอบๆความน่าเชื่อถือเนี่ยแม่งไม่เหลือครับไม่ใช่แทบไม่เหลือไม่เหลือเลยสิ่งเดียวที่ยังพอเป็นพลังงานทดแทนก็คือ ความหน้าด้านระดับประเทศเท่านั้นเองซึ่งประชาชนต่างเรียกร้องคือถ้าไม่ลาออกก็ยุบสภาเพื่อความสง่างามของทั้งนายกแล้วก็ความสง่างามของ รัฐสภาของประเทศไทย แต่พวกนี้มันหน้าด้าน เรามาลองทายอนาคตกันดูนะครับ ต่อให้คุณอิงยังเป็นนายกต่อให้พรรคร่วมยังไม่แตก แต่ถ้ากระแสประชาชนปกขึ้นจริงๆ ต่อให้ทหารไม่ปฏิวัติ ก็จะมีคนทุบโต๊ะด้วยวิธีอื่นอยู่ดี อืม ทุบโต๊ะอย่างนี้เลย ดังนั้น ลุงนะครับ ขอทายไว้ตรงนี้เลยนะครับว่ากันยายนนี้ ยุบสภาแน่นอน ใครจะอยู่ใครจะไปรอดูกันนะครับ แต่ความเป็นจริงแล้วนะ ถ้ายุบสภาตอนนี้บ้านเมืองเนี่ยจะปลอดภัยมากกว่า แล้วให้เป็นรัฐบาลรักษาการไป เพราะว่ารอจนถึงเดือนกันยาเนี่ย อุบัติเหตุต่างๆเนี่ยมันอาจจะกระทบกระเทือนเนี่ยร้ายแรงกว่าที่คิดเอาไว้ สรุป คลิปเสียงเนี่ยไม่ใช่แค่หลุด แต่เหมือนเป็นใบสั่งให้มาป่วน ทหารเงียบพรรคร่วมตาเป็นมัน พรรคใหญ่แลกเก้าอี้ให้รอด ประชาชนคือพลังเดียว ที่ยังไม่ถูกซื้อ และนี่คือเกมการเมืองที่ไม่ได้ใช้กระสุนแต่ใช้ตำแหน่งแลกเสียงตำแหน่ง ที่ซื้อน้ำตาประชาชนไม่ได้ แต่ซื้อเวลาให้รัฐบาลได้อีกนิดนึง จริงๆแล้วนะครับ ถ้ารัฐบาลแล้วก็พรรคร่วมทั้งหลายเนี่ย มีความเป็นห่วงประเทศชาติจริงๆแล้วควรจะยุบสภา อันนี้ก็พูดย้ำกันซ้ำแล้วซ้ำอีก แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าควรยุบสภาหรือจะไปต่อก็มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ แล้วถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน Hroyrang สตูดิโอ สลัดเน่าเล่าข่าวโดยลุงศักดิ์ แล้วพวกเราอย่าลืมล่ะ มาพบกันตอนเย็นของ ทุกวันจันทร์จนถึงวันเสาร์นะครับ เวลา ห้าโมงเย็นเป็นต้นไป ตอนนี้บ้านเมืองต้องการคนอย่างพวกเรานะครับ คิดใหญ่ทำเป็นเหม็นทุกโครงการสลัดเน่า